สบายดีพี่น้อง ตอนนี้พ้อกับเฮาคือเก่านะจ๊ะเนาะเฮาอยู่งานนะจ๊ะ งานประจำปี
คูปองใช้ซื้อของต่างเนาะหนึ่งร้อยยี่สิบบาทได้ลดที่ราคานะครับพอเราแจกกันนะครับก็ที่มาครับเนาะที่มาเรียกว่าให้กำลังใจพ่อค้าแม่ค้ามาเลยกับสาวแต่ย่างครับแต่
อยู่ ตามนี้เลย
โอ้โห
ว่ามาเนาะไปย่างไปเลย
คุณลูกค้าค่ะ ตอนนี้คูปองใกล้หมดแล้วนะมันไวมาก
มื้อนี้คนหลายแฮงเลยพี่น้อง
อ่า
โอ้ มีของเล่นพร้อม
โอเค เดี๋ยวที่นั่งครับผมอ่ามาเลยครับ
ตอนนี้เหลือไม่ถึงสิบใบแล้ว
ดูดิ
จ้า
ตัวตุ่น
เดินข้างไปเนาะนะครับเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านไปนะครับด้วยโอเค
ไม่รู้ตัวอะไร ตาหักตาหัก
ขอบคุณที่ที่ถ่ายรูปโพสต์ให้เนาะขอบคุณพี่ชายครับพี่ชายพี่สาวด้วยกันเนาะ
อืม น่ากินแฮง
สอง สองใบคนละใบเนาะขอบคุณด้วยกันเนาะเดี๋ยวใส่รถเร็วครับผมอ่ะถูกต้องหนึ่งใบครับคูปองซื้อของได้เลยเนาะยี่สิบบาท
ใช
จะเป็นร้านขนมตรงนี้ครับผม
่
คนหลายหลาย
อ่า
ถูกต้องถ่ายรูปเช็คอินนะคะโอ้โหคูปองหมดไวมากนะคะ
จริงครับเร็วมากผม
คูปองหมดไวมากๆนะคะตอนนี้นะคะเหลือสองใบสุดท้ายนะคะอ่านี่เลยนะคะถ่ายรูปนะคะแล้วก็
ไอติม ติมโบราณ
เช็คอิน
นี่เช็คอินอ่ะรับไปเลยนะคะอ่ะโอเคอ่ะโอเค
โอเคเร็ว
หมดนะคะ
ปับปับปับ
เห็นไหมแจกกัน
สุดยอด
คนหลายหลายพี่น้อง
ง่ายๆนะคะแจกกันง่ายๆแต่หลักๆแล้วนะอยากจะให้ถ่ายรูปและเช็คอินนะคะเออนะคะ
อ่า แต่ก็เตรียมพร้อมแต่หัวค่ำกันครับผมเห็นห่ลายท่านเลยครับถ่ายรูปรอตั้งแต่ยังไม่มาเลยโอ้โหก็เรียกว่ารอ
ใช อ้าวโอเค
คนหลายแท้
จ้องจะเรียกว่าเอาคูปองไปใช้กันนะครับ
ถูกต้องคุณลูกค้าคะวันนี้เป็นกรณีตัวอย่างมาถึงนะคะพรุ่งนี้เหมือนกันนะคะถ่ายรูป
อ่ามารอตรงทางเข้านะฮะ
ใช่นะคะมารอทางเข้าเดี๋ยวจะจะมีพี่เจ้าหน้าที่นะคะเขาก็บอกว่านี่นะครับเดี๋ยวจัดเป็นแถวสองแถวแบบนี้นะครับแป๊บเดียวเห็นไหมดูซิไม่ถึงห้านาทีเลยเสร็จแล้วนะคะเออ
จะ หมดแล้วจ้าโอ้โหอย่าบอกนะ
ไก่ย่างน่ากินมาก
จ้ะ อ๋อคุณคุณนะครับเนี่ย
เดี๋ยวจะมีรอบสอง
เอฟ ซี เอฟซี
อ๋อเอฟ ซี โอ้โหมาทักทายพิธีกรด้วยขอบคุณนะคะ
อ่าครับผมคุณคุณนะครับผม ขอบคุณจ้า
<laughs> รอบแรกหมดไปแล้วนะคะแต่ว่าไม่เป็นไรห้ามเสียใจเพราะว่าเราจะมีรอบสองอ่านะคะเรามีแจกเบิ้ลนะคะรอบสองเดี๋ยวมาลุ้นเอาว่ารอบสองอ่ะจะกี่โมง
ครับผม เราสองต้องต้องต้องรอลุ้นเอาครับผมเพราะว่าเราชอบซุปอ่าซุปแจก
นะคะ ใช่ เออ ถูกต้องนะคะสำหรับใครนะคะที่ได้รับคูปองไปแล้วคุณลูกค้าขาใช้เลย
ป๊าด คนหลายหลายพี่น้อง
เพราะว่าเดี๋ยวจะมีเจ้าหน้าที่นะคะพอจบงานวันต่อวันเพราะว่าเราอ่ะ
อ่าจะตามเก็บคูปองทุกร้านค้าเลยนะครับ
ใช่เราแจกคูปองวันต่อวันเราก็อยากจะให้ลูกค้าน่ะใช้วันต่อวันเหมือนกันอย่านำกลับบ้านนะคะ
ใช่ครับผม เพราะว่าถ้านำกลับไปบ้านไม่มีประโยชน์แน่นอนนะครับ
ไม่มีประโยชน์ <laughs> เออนะคะเสียเสียโอกาส
เป็น หม้องออกกำลังกายพี่น้องเขาเจ้าจัดงาน
เสียโอกาสครับผม
นะคะใช่นะคะใครที่ได้รับคูปองไปแล้วคุณลูกค้าใช้เลยนะคะยื่นให้กับพ่อค้าแม่ค้าได้เลย
อยู่สาทร
ใช่ครับ
นะคะแล้วก็จะลดทันทียี่สิบบาทนะคะ
ร้านไหนก็ได้อยากจะใช้คูปองนะครับยื่นปุ๊บลดปั๊บเลยอ่า
อ่า
หมูกรอบเป็นตากินแห้งพี่น้อง
เรียกว่าคืนกำไรให้พี่น้องที่มาเที่ยวงานนะครับ
คุณลูกค้าอาจจะสงสัยว่าเมื่อกี้ฉันมาเป็นครอบครัวฉันได้ครอบครัวหนึ่งเนี่ยประมาณ
จ่อเลยเหรอ
สองถึงสาม ใบคุณลูกค้าขาใช้ที่เดียวก็ได้นะคะเออมันเป็นสิทธิ์ของเราอู้
ใช่ครับ หมดแล้ว
หมดแล้วค่ะที่รักค่ะ
มา
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวจะมีรอบสองนะคะเออถ้าเกิดว่าพี่สาวพี่ชายยังไม่ได้กลับบ้านนะคะเดี๋ยวจะมีรอบสองอีกไม่นานหรอกนะคะ
ใช่ครับ
ค่ะย่างเบิ่งแนวกิน
เอออีกสักแป๊บหนึ่ง
เดี๋ยวจะประชาสัมพันธ์บอกนะเขาเป็นเราสองนะครับ
นะพี่น้อง
เออนะคะอ่ะคุณลูกค้าประชาสัมพันธ์อีกรอบนึงนะคะสำหรับใครที่พบเห็นโทรศัพท์มือถือนะคะโทรศัพท์มือถือซัมซุงสีดำนะคะ
ครับผม
คุณลูกค้าขาใครพบเห็นโทรศัพท์ซัมซุงสีดำนะคะคุณลูกค้า
ทุกอย่างตัวละเก้าบาท
นำมาคืนนะคะนำมาคืนตรงพิธีกรนะคะนี่เลยทางด้านหน้างานนะคะหรือว่าพบเห็นเจ้าหน้าที่นะคะตอนนี้นะคะเอ่อพี่นะคะเขา
ใช่ครับ ทางเข้างานนะครับ
ทำโทรศัพท์หายนะคะอยากจะให้นำมาคืนนะคะใครที่พบเห็นนะคะหรือว่าจะตั้งใจหรือไม่ได้ตั้งใจหยิบไป
ใช่ครับ ใช่ครับหรือว่าเก็บได้ก็ดีนะฮะอ่าก็ช่วยมาคืนด้วยเนาะ
อะไรอย่างเงี้ย เอ อนะคะ ใช
อย่างน้อยเราก็จะมีความดีด้วยอ่ามีความดีครับแล้วก็เรียกว่า
่ ถูกต้อง
อาจจะได้ของรางวัลจากเจ้าของมือถือด้วย
ใช่อยากจะบอกว่าเออพี่เขาเดือดร้อนจริงๆ
ย่างวนหาแต่แนวกินนะพี่น้อง
ใช่ครับพวกมือถือหมดเลยเนาะ
นะคะพี่ ใช่เออ
แอปต่างๆแล้วอยากช่วยใช้นะครับ
ถูกต้องนะคะเอออยากจะให้เห็นใจนะคะใครที่พบเห็นโทรศัพท์มือถือซัมซุงสีดำนะคะให้นำมาคืนนะคะที่ จุดประชาสัมพันธ์หรือว่าพบเห็นเจ้าหน้าที่หรือว่าเดินมาทางด้านหน้างานนะคะซุ้มประตูทางเข้างานแล้วก็จะบอกว่านำโทรศัพท์มาคืนค่ะอะไรอย่างเงี้ยนะคะเดี๋ยวพ่อค้าแม่ค้าหรืออะไรเงี้ยเราช่วยกันทำงานอยู่แล้ว
เพราะว่าถ้าเราไปนะครับก็จะเห็นท่านอื่นน่าจะเดือดร้อนนะครับ
ถูกต้อง
จักสิไปทางใดพี่น้องคนหลายแฮง
ไม่ดีนะเออไม่ได้นะไม่ใช่ของเรานะคะหรือว่าอาจจะทำตกหล่นนะคะตอนนี้เจ้าหน้าที่ของเราก็กำลังสอดส่องมองอยู่ว่าเอ๊ะตกหล่นตรงไหนไหมเพราะว่าตอนนี้เราวอแจ้งตอนทั้งงานแล้ว
แล้วเนาะ ต้องเอางานเนาะ ครับผม ซัมซุงสีดำนะครับผม
ซัมซุงสีดำใครพบเห็นนะคะกรุณานำมาคืนด่วนเลยนะคะเพราะว่าพี่เขาอ่ะเดือดร้อนมากๆเลยนะคะอยากจะให้เห็นใจนะคะ
ใช่ครับ
โอ้คนหลายแฮงพี่น้อง
เดี๋ยวเราเอ่อทางทีมงานนะคะ จะประกาศเรื่อยๆนะคะจะประกาศเรื่อยๆนะคะอยากจะให้ได้คืนนะนะคะอยากจะให้ได้คืน
ป๊าดหม้องนี้แฮ่งคนหลายพี่น้อง
สำนักงานเขตคลองสานขอเชิญเที่ยวงานถนนคนเดินกระตุ้นเศรษฐกิจส่งเสริมกีฬาต้านยาเสพติดเขตคลองสานระหว่างวันที่ สิบห้าถึงยี่สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
คนหลายแฮง
ณ บริเวณสวนป่าเฉลิมพระเกียรติข้างท่าเรือข้ามฟากเฟอร์รี่ข้างโรงงานเป๊ปซี่เก่าเขตคลองสานกรุงเทพภายในงานพบการออกร้านค้าจำหน่ายสินค้าโอท็อปและผลิตภัณฑ์ชุมชนสินค้าราคาถูกจากโรงงานลด
ป๊าดร้านขนมร้าน พาย่างเบิ่งแนวกินนะพี่น้อง
ยี่สิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ พร้อมเลือกซื้อของกินของใช้ของฝากมากมายอาหารอร่อยจากร้านเด็ดร้านดังออกร้านเต็มพื้นที่แจกฟรีทุกวันคูปองมูลค่า
บางบางกี้เราย่างผ่านแล้วเนาะทางนี้เนาะ
ยี่สิบ บาทสามารถซื้อสินค้าภายในงานได้ทุกชนิดชมกิจกรรมการแสดงของเด็กนักเรียนในพื้นที่เขตคลองสานชมฟรีละครลิงประกิจโชว์ในวันที่
ป๊าดคนหลายแฮง
สิบห้า และ ยี่สิบห้า สิงหาคมพลาดไม่ได้เที่ยวงานถนนคนเดินกระตุ้นเศรษฐกิจส่งเสริมกีฬาต้านยาเสพติดเขตคลองสาน สิบห้า ยี่สิบห้า สิงหาคมณ บริเวณสวนป่าเฉลิมพระเกียรติข้างท่าเรือ